อีกสิบนาทีก็จะสี่ทุ่มครับ วันนี้พี่บำไปจับกลุ่มหญิงชาวกัมพูชาวัย หกสิบเอ็ด ปี พื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรปราสาทจังหวัดสุรินทร์กำลังมาซุ่มดูอยู่ที่เดิมนะครับ ร้านเครปที่มีแม่ค้ากัมพูชาขายอยู่เมื่อวานแล้วก็มาแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยความผิดไม่สำเร็จไม่มีลูกค้าเลย แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วมีลูกค้าเสื้อดำๆนะครับกางเกง สีกรมท่าขาสั้นเป็นผู้หญิงนะกำลังซื้ออยู่นี่มีการยื่นเงินกันแล้ว ทอนเงิน ต้นเรื่องของเคสนี้นะครับก็เป็นกรณีที่มีพลเมืองดีแจ้งเข้ามานะครับว่าพบเห็นหญิงชาวกัมพูชาอายุก็ราวๆสักหกสิบปีเนี่ยแหละครับเขามาอยู่ที่ในพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็มีการขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปขายเครปนะครับมีไส้กรอกมีไข่มีแป้งมีซอสมีมายองเนสอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะรวมอยู่ในจุดๆเดียวซึ่งเป็นรถเข็น มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับที่ชาวกัมพูชาคนนี้เอาไปขายให้แก่ลูกค้าในบริเวณพื้นที่ตลาดเทศบาลตำบลกลางแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นตลาดในช่วงบ่ายการไปซุ่มดักดูอยู่มา สองสาม วันนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าความผิดยังไม่สำเร็จเราก็เลยไม่ลงมือเพราะว่าไม่มีลูกค้าไปจับไปผลีผาม ใจร้อนเกินไปมันอาจจะทำให้คดีเนี่ยมันเปลี่ยน
เป็นคนไทยหรือว่าคนเขมร
ខ្ញុំคนខ្មែរ
คนเขมรในในพาสปอร์ตอ่ะอยู่พาสปอร์ตมาไหน
ខ្ញុំខ្ញុំមិនបានប្រើប៉ាសពតទេខ្ញុំប្រើអី
มีพาสปอร์ตมี border pass ไหม
มีแต่บัตรชมพูพี่
บัตรชมพู
មាន មានបាត់ស៊ីជម្ពូតែខ្ញុំបាន យកមក តាម
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ผมขอแสดงตัว
ខ្ញុំលក់នៅនេះក៏យូរឆ្នាំ ហើយ
อ่ะอันนี้อันนี้บอกเขาหน่อยว่าเรามาแสดงตัวเราเป็นตม
โมมีตมเด้อ
នេះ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 យ៉ាងណានេះ
มองมองตมมองตู้
ตมแสดงตัวนะ
ចា
เล่นมือเขมร
ต่อมาเราก็พาเขาไปที่สถานีตำรวจภูธรปราสาทนั่นแหละครับกำลังให้ขับมอเตอร์ไซค์รถพ่วงตามมา แล้วก็มี สายลับของเรานั่งมาด้วยครับอีกประมาณสักสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วตอนนี้ก็มาถึงนี่แหละครับสถานีตำรวจภูธรปราสาทคุณจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะว่าคำให้การของคุณเนี่ยจะใช้เป็นประโยชน์ในชั้นศาลข้อที่สองก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือบุคคลที่คุณไว้วางใจข้อที่สาม ก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าต้องการพบแพทย์นะครับนี่ก็คือสามข้อหลักๆแจ้งให้เขาทราบพาเขาไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนในพื้นที่ตรงนั้นเลยข้อหาที่เกี่ยวข้องในการจับกุมของเขาวันนี้ก็คือเขามี border pass หรือว่าบัตรผ่านแดนแล้วก็อยู่เกินอนุญาตมาตลอดรวมระยะเวลาที่เขาอยู่เกินอนุญาตก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดวันข้อหาที่สองก็คือเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่ทำได้ของกลางซึ่งมีจักรยานยนต์พ่วงข้างหนึ่งคันแล้วก็อุปกรณ์ทำเครปทำอะไรทุกอย่างนะครับรวมถึงไข่ไก่แล้วก็พวกแป้งพวกมายองเนสซอสต่างๆนะเป็นของกลางทั้งหมดรวมทั้งเงินที่ขายเพิ่งขายได้ไปจำนวนสามร้อยบาทนะครับเป็นของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราสาทดำเนินคดีแล้ว คดีสิ้นสุดเมื่อไรเขาก็จะส่งตัวกลับคืนมาให้ทางตมเราก็จะส่งตัวเขากลับประเทศกัมพูชาต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ